เป็นคดีที่ศาลจังหวัดมีนบุรีไปว่าความเรื่องซื้อขายที่ดิน
อือฮึ
แทนพี่วัฒนาแจ่มแจ้งก็ปรากฏว่าพยานฝ่ายโจทก์คือฝ่ายเราเนี่ย
อือฮึ
คนหนึ่งเขาบอกเขามีคาถาดีเดี๋ยวถึงวันพวกมันขึ้นมาเบิกความ
อืม
ผมจะไล่คาถาให้มันพูดไม่ออก
<chuckles>
ก็ปรากฏว่าพอถึงวันสืบพยานจำเลย
อืม
เอาพยานมาพูดเบิกความแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
<chuckles> เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ากลับมาพบกับช่องsrisunglawอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีอยู่ในช่วงของ Royal Experience นะครับ ประสบการณ์ทนายความ ก็เจอกับแขกรับเชิญคนพิเศษอีกแล้วนะครับ วันนี้คนที่มาไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ อ่า คุณพ่อผมเองนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนายพิศิษฐ์ ศรีสังครับ
ส่วนผมอะเอกสิทธิ์ศรีสังนะครับ ทุกวันนี้ผมมีปัญหามากเลย คนเนี่ยชอบเรียกผมว่าพิสิทธิ์นะครับ เพราะว่าผมชื่อสำนักงานพิสิทธิ์ <chuckles> จริงๆผมชื่อเอกสิทธิ์นะครับ คุณคุณพิสิทธิ์คือคนนี้พอช่วยบอกเกียรติประวัติในการเป็นทนายความมาเนี่ย เคยดำรงตำแหน่งอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างครับ
การดำรงตำแหน่งทนายความที่ทำหน้าที่ทนายความอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะตำแหน่งที่ได้รับเลือกตั้งนะได้รับเลือกตั้งก็มีเป็นประธานชมรมทนายความจังหวัดชลบุรีสองสมัยเป็นประธานสภาทนายความจังหวัดชลบุรีสามสมัยแล้วก็เป็นประธานกกตเขตหนึ่งจังหวัดชลบุรีหนึ่งสมัยนะ
ครับผมช่วยเล่าประวัติให้ฟังหน่อยครับว่าพื้นเพเนี่ยเป็นคนที่ไหนแล้วมาเป็นทนายความได้ยังไงก่อนเป็นทนายความทำอะไรมาก่อน
ผมเป็นคนจังหวัดจันทบุรีฮะ
อยู่ที่อำเภอ
ที่อำเภอแหลมสิงห์
อำเภอแหลมสิงห์
แล้วก็ย้ายไปที่อำเภอขลุงอยู่พักหนึ่งไปเรียนระดับชั้นประถมต่อมาก็ก็ย้ายไป โรงเรียนลาซานในตัวจังหวัด
จันทบุรีนะ
จันทบุรี
อืม
หลังจากนั้นก็เข้ากรุงเทพไปสอบเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศที่ดอนที่ดอน
เข้าเข้ากรุงเทพตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเจ็ดปี
อ๋อไปเป็นนักเรียนจ่าอากาศตอนอายุสิบเจ็ด
ยศสิบเจ็ดปี
อ่า
ก็เรียนเหล่าช่างอากาศหลักสูตรสองปีนะฮะเป็นช่างเครื่องยนต์
อืม ครับผม
เรียนทั้งช่างเครื่องยนต์ลูกสูบทั้งช่างเครื่องยนต์เจ็ตจบปีสองห้าหนึ่งสามต้นปีก็ติดจ่าอากาศโท
ครับ
การบรรจุเข้ารับราชการเนี่ยผมไม่ได้ย้ายไปต่างจังหวัด
อือ
ผมได้รับการบรรจุอยู่ที่โรงศูนย์ซ่อมอากาศยานดอนเมืองฝ่ายเครื่องยนต์ซึ่งมุมรั้วของที่ทำงานเนี่ยก็ติดกับมุมรั้วของโรงเรียนนั่นแหละ
อืม
ก็ถือว่าอยู่กรุงเทพ
ครับ
ก็มีโอกาสที่ที่ที่ไปเรียนต่อได้
อือ
ง่ายกว่าคนอื่น
โรงเรียนอะไรครับ
ก็ไปเรียนสอบเทียบก่อน
ครับ
สอบเทียบมศห้าที่โรงเรียนวัดมหาธาตุตรงท่าพระจันทร์นะ
อืม อืม
ผ่านมศห้าแล้วก็สมัครเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะนิติศาสตร์
อืมมศห้าก็เทียบกับมหกทุกวันนี้ใช่ไหม
นะ อ่า
พอจบมศห้าก็ไปเข้ามหาวิทยาลัยรามเลย
อ่ารามเลยเพราะ
เลือกเรียนคณะ
นิติศาสตร์เหตุที่ไปเรียนนิติศาสตร์ก็มีมูลเหตุจูงใจอยู่นิดหนึ่งคือตอนที่อยู่บ้านพักที่วัดดงมูลเหล็กเนี่ยมี
อืม อืม
ญาติผู้พี่นะ
อือฮึ
คนหนึ่งเขาว่าเขาเดินไปที่สนามหลวงแล้วไปเจอหนังสือกฎหมาย
อือฮึ
รู้สึกจะเป็นเรื่องเช่าทรัพย์เช่าซื้ออะไรเนี่ยนะ
อือฮึอือ
เขาก็เลยซื้อติดมือมาฝากเราอ่านแล้วก็เห็นว่าเออมันก็ดีนะ
อืม
น่าศึกษาน่าเรียน
อืม
ก็เลยไปสมัครเรียนนิติศาสตร์
อืม
ที่รามคำแหง
อืมตอนนั้นปีอะไรนี่อายุประมาณเท่าไหร่เข้าเรียนรามคำแหงเนี่ย
อืม ตอนนั้นจบมาอายุสิบเก้าอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองละ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็เข้ารามคำแหง
ประมาณนั้น
ตอนนั้นก็รับราชการเป็นทหารอากาศด้วย
เป็นอากาศ
เสร็จแล้วก็มาเรียนนิติศาสตร์ที่รามคำแหงนะ
ก็อาศัยอ่านหนังสือเอา
อ่านอ่านหนังสือเอาไม่เคยเข้าเรียน
อ่ะ พอเราต้องทำงานมีมีไปเข้าเรียนงานที่บางวิชาที่เขาสอน
อืม อืม
วันเสาร์อาทิตย์อะไรเนี่ยเป็นบางวิชา
อืม อืมอืม ก็มีไปเข้าเรียนเองบ้าง
อืม
อ่าแล้วก็ใช้เวลากี่ปีจบครับ
ประมาณสี่ปีครึ่ง
สี่ปีครึ่งเนาะเพราะเราทำงานไปด้วยแล้วก็ยุคนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยจะสะดวกเหมือนทุกวันนี้นะมีสื่อออนไลน์มีตำราขาย
อืม อืม
นะตรงนั้นอาจจะต้องนั่นนิดหนึ่งอ่ะก็เรียนรามคำแหงจบสี่ปีแล้วตอนนั้นก็อายุประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกก็ยังเป็นทหารอยู่
ก็ยังเป็นทหารอยู่ทีนี้เอ่อพอเรียนจบแล้วเนี่ยเราถูกย้ายไปประจำอยู่ที่กองบินหนึ่งโคราช
อืม อืม
อ่าใช่ไหม
อืม
ถึงใจเรามาอยู่แล้ว
อืม
เราจะขอให้เป็นเลื่อนไปเป็นนายทหารพระธรรมนูญเหมือนรุ่นพี่ๆที่เขา
จบนิติศาสตร์
ปีศาจที่ที่ทำงานเดียวกันนะ
อืม อ๋อตอนนั้นอยากไปเป็นนทน
เขา ไม่ไม่รุ่นพี่เขาไม่เป็นแล้วสองคน
อ่าไปเป็นนทนแล้วสองคน
อ่าแต่เราเราไม่ชอบ
อืม
ก็เลยลาออกก็ยื่นไปลาออก
อืม
ตอนอยู่ที่โคราช
อืมฮึ
เข้ามาเรียนเนอยู่เทอมหนึ่ง
ออกตั้งแต่อายุยี่สิบหกเลยอะตอนนั้นเป็น
ประมาณนั้น
ยี่สิบหกก็ไม่ได้เป็นก็เป็นทหารอากาศอยู่กี่ปีนะ
เป็นทหารอากาศอยู่ตั้งอายุสิบเจ็ดอะ
ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดก็เกือบสิบปีอยู่
ประมาณนั้น
ทุกวันนี้ยังได้บำนาญของทหารอากาศอยู่เดือนเท่าไหร่เดือนกี่พัน
เพราะเพราะประมาณหมื่น
แล้วแต่ใช้ตังค์เองไหม
<laughs>
โดนแฟนยึดหมดโดนภรรยายึดหมด <laughs> ก็เลยจำไม่ค่อยได้ตัวเลขก็เป็นทหารอากาศอยู่ได้เกือบสิบปีก็ลาออกนะเพราะตอนนั้นไม่อยากไปอยู่โคราช
ต้องการอยากจะมาเป็นทนายความ
อ๋อ
เพราะเห็นว่ามันมันน่าจะอิสระกว่ารับราชการทหาร
อืม อืมอ่ะพอลาออกมาแล้วทีนี้ก็ไปเรียนเนอยู่ได้ปีหนึ่ง
เทอมเดียวบ้าง
เทอมเดียวแล้วเป็นยังไงต่อครับ
ก็ไปสอบสอบไม่ผ่านแล้วแล้วก็ไม่ได้เรียนอีกแล้วก็มาอยู่ชลบุรีนี่
ครับ อ้าวเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาอยู่ที่ชลบุรีได้ครับ
ชลบุรีก็คือตอนที่อยู่วัดดงมูลเหล็กเนี่ย
อืม
มีเพื่อนเป็นคนบางทรายอยู่ชลบุรีเนี่ย
อืม
เราเช่าบ้านอยู่ทางผ่านที่เราจะเข้าบ้าน
อืม
แล้วก็รู้จักติดหนมกัน
อืม
เขาก็รู้ว่าเราอยากจะไปเป็นทนายเขาก็เลยบอกว่าไปอยู่เมืองชลไหมล่ะ
อืม
อาเขาเป็นทนาย
อืม
เขาจะไปฝากให้
อืม
แล้วต่อมาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเขาก็พามาฝาก
กับอาเขา
อาเขา
อาเขาคือใครครับ
คือพี่ธงชัยพิมพ์ชากุล
อ๋อท่านธงชัยทุกวันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับก็
ใช่ใช่
ยังแข็งแรงดีด้วยล่าสุดก็มีคดีความอะไรเขาก็ยังมาหาเรามาหาผมเนี่ยให้ให้ผมช่วยดูแลให้นะครับคุณอาธงชัยนะครับ
แข็งแรง อืม
อดีตสสชลบุรีก็ไปอยู่กับท่านธงชัยก่อนเลยไปอยู่ท่านธงชัยกี่ปี
ก็ไม่กี่ปีฮะสามปีได้มั้ง
ประมาณสามปี
แล้วก็เพื่อนก็ชวนไป
อือ
ไปอยู่กับคุณลุงจำรูนอดีตอัยการจังหวัดระยอง
จำรูนนะ
จำรูนบางสมบุญ
อ๋อบางสมบุญตระกูลนี้ก็เป็นตระกูลนักกฎหมายชื่อดังในภาคตะวันออกนะครับ
อืม ก็เลย
ตระกูลบางสมบุญอืม
ก็เลยไปอยู่ที่สำนักงานคุณลุงจำรูนเนี่ย
อืม
ก็ค่อยอยู่ไม่ได้เท่าไหร่แล้วเพื่อนคนนั้นก็ชวน
อืม
ย้ายมาอยู่กับสำนักงานพี่วัฒนาแจ่มแจ้ง
อืมนี่ก็ชื่อดังของเมืองชลนะท่านท่านวัฒนา
ก็เลยมาอยู่กับพี่วัฒนาแจ่มแจ้งจนจนพี่เขาเกษียณตัวเอง จากการเป็นทนายความ
อืม อยู่อยู่นานเลยใช่ไหมอยู่ท่านวัฒนาเนี่ย
ก็นานพอสมควร
ตอนนั้นในในในรุ่นของท่านวัฒนานี่มีเพื่อนร่วมรุ่นเป็นใครบ้างอ่ะในสำนักงาน
เพื่อนร่วมรุ่นก็มีทนายเล็กวิสิตตอนนั้นเป็นรุ่นพี่ กับรุ่นน้อง
ก็อยู่ที่สำนักงานท่านวัฒนามา จนกระทั่งเกษียณพอเกษียณเสร็จปุ๊บก็เลยมา
ก็ย้ายมาเปิดทำงานเอง
เปิดสำนักงานตัวเองตั้งแต่ประมาณปีไหนครับที่มาเปิดสำนักงานเอง
ประมาณปีสองเก้าเนาะ
สองห้าสองเก้าอยู่จนทุกวันนี้กระทั่งผมมาเทคโอเวอร์สำนักงานนะครับประมาณปีห้าหก <laughs> แล้วสำหรับข้อคิดที่จะให้กับทนายความรุ่นใหม่ในการทำงานหรือการพัฒนาตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
<laughs> การพัฒนาตัวเองของทนายความนะ
อือฮึ
จะไล่มาตั้งแต่สมัยที่ผมเป็นทนายใหม่ๆสมัยก่อนเนี่ยตำรับตำราที่จะมาศึกษาค้นคว้าเนี่ยหายากมาก
อือฮึ ครับ
นะฮะหายากมาก
พอเข้าใจอยู่
เพราะฉะนั้นเราต้องอิงหัวหน้าทำงานเป็นหลักและถ้าสงสัยหรือขัดข้องในข้อกฎหมายเรื่องอะไรก็เปิดตำรา
อือฮึ
ค้นคว้าเอาเอง
อือฮึ
หรือสอบถาม
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเห็นว่ามีความรู้ความสามารถ
อือฮึ
นะก็ต้องไปกันทางนั้นเพราะว่าตำรามีน้อยมากก็มีคู่มือใช้ความอยู่เล่มเล่มไม่ใหญ่เท่าไหร่อันนั้นก็เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับ
นี่ ของของใครครับ
จำไม่ได้คือคำแนะนำในการเขียนแบบพิมพ์เขียน
อ่า อ๋อ
คำร้องคำขอคำฟ้องอะไรที่มันเป็น
อืมอืม
หลักๆเพื่อเป็นแนว
อืม
ที่จะนำไปใช้ในเรื่องอื่นเท่านั้นเอง
อืม อืม มันไม่เหมือนยุควันนี้นะคู่มือตำราอินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด
อ่า แต่นี่มันเยอะแยะ
อยู่ที่ว่าคนจะอ่านหรือไม่อ่านแต่ก่อนก็ต้องอิงหัวหน้าสำนักงานถามหัวหน้าสำนักงานตำราก็มีให้ค้นคว้าน้อยนะ
อืม
แต่สำหรับน้องๆยุคใหม่ที่จะพัฒนาตัวเองหรือจะเป็นทนายความเนี่ยควรจะต้องเตรียมตัวหรือทำตัวยังไงบ้างครับ
ก็ ข้อแรกข้อหลักก็คือก็ต้องค้นคว้าตำรับตำราอย่าทิ้ง
ครับ
นะสำคัญที่สุดคือตำราอย่าทิ้งอย่าห่างตำรา
อือฮึ
สงสัย ตรงไหนให้พลิกตำราอ่านทบทวนทันทีแล้วมันจะจำดี
อืม
นะ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นคำสอนที่ผมผมก็ได้ยินมาเนี่ยได้ยินคุณพ่อพูดมาก็ก็พยายามทำตามนะครับก็คือว่าเวลาเราทำงานเนี่ยสงสัยตรงไหนเปิดตัวบทเลยใช่ไหมแล้วมันจะจำแม่นเปิดมีปัญหาข้อสงสัยตรงไหนก็เปิดตัวบทอ่านตำราในเรื่องนั้นแล้วมันจะจำกับเราไปจนตายเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องที่ ที่เราได้ใช้จริง
สมัยก่อนเนี่ยเรื่องฎีกามันหายากเวลาจะฟ้องคดีแปลกๆบางคดีเนี่ยนะเราจะต้องไปซื้อคำอธิบายกฎหมายเรื่องนั้นๆน่ะ
ๆอือฮึอือ
เรื่องไหนเรื่องหนึ่งที่เราต้องใช้เนี่ยไปซื้อมาใหม่เลยแล้วก็เอามาอ่านนอกจากจะได้ความเห็นหรืออะไรแล้วก็ยังมีคำพิพากษาฎีกา
อืม
ใหม่ๆมาให้ดูด้วย
อ๋อ ทำฟ้องเรื่องหนึ่งก็ไปดูตำราเรื่องหนึ่งทำแล้วซื้อขายก็ไปซื้อสัญเอ่อตำราเรื่องซื้อขาย
อ่า
แลกเปลี่ยนให้เพราะว่าจะไปหาฎีกาในเน็ตถึงทุกวันนี้มันไม่มี
มันไม่มี
อินเทอร์เน็ตยังไม่เข้าครับผม
หาไม่ได้หรอกเออคำพิพากษาฎีกาเนี่ย
อืม อืม อืมอ่ะทีนี้ถึงตอนที่จะต้องให้เล่าประสบการณ์คดีที่ประทับใจแล้วก็สรุปแล้วเนี่ยม่อเนี่ยเป็นทนายความมาก็ โอ้ สามสิบสี่สิบปี
สี่
แน่นอนว่า
สี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปีเนี่ยแน่นอนว่าคงผ่านคดีความต่างๆมาเยอะทีนี้อยากจะให้เลือกเล่าประสบการณ์คดีความที่ประทับใจ นะครับประทับใจเอ่อเป็นคดีที่สนุกน่าสนใจหรือเป็นข้อคิดในการทำงานให้กับเพื่อนๆน้องๆในความฟังเอาไว้ไปปรับใช้กันเอาเรื่องแรกก่อนเลย
เรื่องแรกนะเป็นคดีอาญาเป็นคดีอาญาที่ศาลขอแรงให้เป็นทนายจำเลยแก้ต่างให้จำเลย ในคดีบุกรุกลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
บุกรุกลักทรัพย์ในการเวลากลางคืนเหตุเกิด
อ่า เหตุเกิดประมาณปีสองสี่สมัยเป็นทนายใหม่ๆแหละเพราะเป็นทนายใหม่ต้องเป็นทนายขอแรง
นานหรือยังครับ สองห้าสอง โอ้โห อ่ะปกติทุกคน
เพื่อหาประสบการณ์
อืม
เพราะไม่ยังไม่มีใครมาจ้างเราหรอก
อืมใช่ทุกคนเป็นอย่างนี้หมด
นะก็ไป
อืม
คดีนั้นเกิดที่บ้านเตาถ่านที่ตาทีบ
อ่าอ่า
ห่างจากชลบุรีประมาณแปดสิบกิโล
ตอนนั้นศาลพัทยาไหมอยู่ยังเป็นศาลชลบุรีอยู่
ยังไม่มียังไม่มี
ยังไม่มีศาลพัทยายังเป็นศาลชลบุรีอยู่อ่าอ่า
ก็ศาลชลบุรี ทีนี้ไอ้ว่าด้วยระยะทางแปดสิบประมาณแปดสิบกิโล
ครับ
เป็นเป็นเรื่องที่กันเหนือความคาดหมายที่เราจะเดินทางไปดูที่เกิดเหตุ
อืมฮึอืมฮึ
เพราะอะไรอันหนึ่งไกลสองไอ้ตัวจำเลยก็ถูกขังอยู่เรือนจำไม่
ไปชี้จุดก็ไม่ได้
ไม่ได้ประกัน
อืม
นะฮะเราก็ได้แต่ไปเข้าไปสอบข้อเท็จจริงก็ได้ความจากตัวจำเลยว่าผมเปล่าผมไม่ได้ไปลักทรัพย์ผม
อืม
<laughs> คือปฏิเสธอย่างเดียว
รูปเรื่องก็คือมันมีคนเข้าไป ลักทรัพย์ในบ้านใช่ไหม
อ่า
ในบ้านเนี่ย
แล้วก็ทีนี้เอาถึงข้อเท็จจริงเลยแล้วกันที่การนำสืบนะ
ครับครับ ครับ
พยานโจทก์ก็เป็นลูกจ้างของเจ้าของบ้าน
ครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ย
อ่าฮะ
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้าน ตึกนะบ้าน
อืม
สองชั้นมีรั้วรอบขอบชิดเป็นรั้วปูน
อืมอืม
อิฐบล็อกเนี่ย
อืม
สี่ด้านสูงประมาณร้อยแปดสิบเซนนะสูงมากเลย
อืม อืม
พยานเนี่ยอยู่บ้านพักคนงานอยู่ตรงข้ามกับบ้านนายจ้างนี่แหละ
อืมอืม
ห่างกันประมาณสักยี่สิบเมตร
อืม
พยานก็เบิกความว่าคืนเกิดเหตุประมาณตีสี่เขาก็ตื่นแล้วก็ลงมาล้างหน้าแปรงฟันเพื่อที่จะหุงข้าวให้สามี
อืม อืม
ก็เหลือไปเห็นคนเดินอยู่ในบ้านนายจ้าง
แบบผู้เสียหาย
บ้านผู้เสียหายก็
อืม
มีการอุ้ม
อืม
หม้อหุงข้าวแล้วข้างในเนี่ยมีเหล้าฝรั่งแล้วก็
อ๋อแสดงว่าทรัพย์ที่รักในคดีนี้ก็คือเหล้าฝรั่ง
ไม่ใช่หม้อหุงข้าว
อ่ะ เอาหม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าว
รักหม้อหุงข้าว
เหล้าฝรั่งแล้วมีรองเท้าผ้าใบคู่
ก็คือของที่เป็นทรัพย์ประทุษร้ายเนี่ยคือหม้อหุงข้าวเหล้ารองเท้าคู่หนึ่ง
อ่า
อ่า
อ่าทีนี้เขาก็เบิกความ
เบิกความว่าถือหม้อแล้วก็มีเหล้าอยู่ข้างในแล้วก็มีรองเท้าอยู่ข้างในด้วยอ่าอ่า
อ่าลอง อ่า แล้วก็มาปีนรั้ว
อืม
หน้าบ้านตรงที่มีเสาไฟอะ
ครับ
แล้วก็โดดลงมา
อือฮึ
ก่อนคนร้ายจะเดินออกไปจากจากจุดนั้นเนี่ย
อืม
ก็หันมามองพยาน
อืม
พยานก็เห็นหน้าก็จำได้ว่าจำเลยเพราะรู้จักกันมาก่อน
คือจำเลย อืม จำเลยเป็นผู้ชายผู้หญิงครับคดีนี้
ผู้ชาย
ครับ
ก็ขึ้นไปปลุกสามีเพื่อจะให้ลงมาตามจับคนร้ายแต่ปรากฏพอลงมาเนี่ยออกไปดูแล้วก็ไม่เห็นใครไม่เห็นจำเลยละของจริงมีแค่นี้
มีพยานปากเดียว
พยานที่รู้เห็นคนเดียว
ครับผมประจักษ์พยานแค่คนเดียวอืม
คนเดียวแต่เขาอ้างว่าเขารู้จักกันมาก่อน
อ่า
อ่าก็ก็เป็นเรื่องดี
อืม
มันมีฎีกาอยู่เหมือนกัน ว่า
รู้จักกันมาก่อนก็น่าเชื่อถือว่าน่าจะจำกันได้แล้วก็ไม่มีสาเหตุโกรธเคือง
อ่า อ่า อ่าทำนองนั้นอะ
อ่า
ทีนี้ถึงทีเราถามค้าน
ครับ
เราก็ใช้หลักธรรมดาธรรมชาติของคนร้ายเนี่ยนะ
อือฮึ
เมื่อเรากระทำความผิดแล้วมันต้องหลบหนีหลบหนีไปในที่ลับตา
ครับ
หรือใครเดินมาเฉียด
อือฮึ
เสาไฟดวงไฟหรอกตรงไหนมืดมันก็จะไปทางนั้นแหละ
อืม อือฮึ
ก็เลยถามว่ารั้วบ้านของผู้เสียหายเนี่ย
อืม
มันมีความสูงเท่ากันทั้งสี่ด้านถูกไหม
อืม
แล้วก็พื้นดิน
อืม
รอบบ้านเนี่ยมันก็เสมอกันหมดอะมันไม่มีเป็นคลองเป็น
อืมเนิน
ห้วยอะไร
อืม
ตัวท่านจะออกช่องไหน ทางไหนก็ได้
อืมอืม
เพื่อทิ้งไว้ให้ศาลเห็นว่ามันก็แปลกนะทำไมมันจะต้องออกมาทางที่มีดวงไฟ
ต้อง อืม
แล้วอย่างหนึ่งผู้เสียหายอ่ะมันลงมาล้างหน้าแปรงฟันมันก็เปิดไฟแล้วโจรที่ไหน <laughs> มันยังไปสู้แสงไฟอีก
เออ
มันออกข้างๆก็ได้ข้างหลังก็ได้
อืมถ้ามันตรงนั้นมันเป็นประตูทางเข้าออกก็ว่าไปอย่าง
ไม่ใช่มันปีนรั้วเลย
ต้องมาปีนรั้วต่อหน้าคนเออรั้วมีสี่ด้านไม่ปีนปีนด้านที่มีคนที่มีแสงไฟอ่า
อ่า อะไรทำนองนี้มันก็เป็นข้อพิรุธที่
ครับ ศาลฟังดูแล้วไม่น่า
ฟังแล้วมันมันไม่มีน้ำหนักประกอบกับตำรวจเนี่ยก็ไปค้นบ้านผู้ต้องหาแล้วบ้านจำเลยแล้วบ้านพักอ่ะก็ไม่พบ
ครับ ปรากฏว่า ไม่เจออะไรเลย
ไม่พบของกลาง
อืม
อะไรเลยศาลก็เลยพิพากษายกฟ้องไป
โอเคด้วยสองเหตุผลนะครับแต่เหตุผลหลักเลยก็คือเออมันก็แปลกดีอะมีรั้วสี่ด้านต้องมาเลือกปีนด้านที่มีคน
ไม่มีคนแล้วมีเสาไฟ
มี มีเสาไฟมีแสงไฟ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่เจอบ่อยเจอมาเยอะที่พนักงานสอบสวนจะตั้งรูปคดีมาอย่างนี้ตรงไหนก็ต้องมีไฟเพื่อให้คนพยานเห็น
อืม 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 อ่า อันนี้จำไว้เลยน้องๆทนายความ <laughs> ทุกคดีนะมีแสงไฟหมดอะนะมีมีแต่แต่ว่าถึงเวลาไปถ่ายรูปที่เกิดเหตุมาจะไม่ยอมถ่ายกันมานะจะเขียนไว้ในแผนที่ว่ามีแสงไฟจริงๆก็อาจจะไม่มีหรอกครับแต่ต้องเขียนไว้เพื่อให้มันดูน่าเชื่อถือเราเป็นทนายก็ต้องถามค้านในประเด็นนี้นะครับก็คือคดีนี้ก็ยกฟ้องไป
<laughs> มีแสงไฟ ก็ยกฟ้องไปมีอีกคดีหนึ่ง
ยกฟ้อง อันนี้จะเป็นคดีที่เล่าต่อเป็นคดีที่สองเลยไหม
อ่าเป็นคดีที่สองเป็นเกิดเล็กๆน้อยๆเองเป็นคดี
อ่า
เรื่องจำหน่ายยาบ้า
อ่ะเป็นคดีเรื่องจำหน่ายยาบ้าคดีที่สองอ่ะเป็นยังไงครับ
<laughs> ก็ ก็ตำรวจก็ไปจับเจ้าของบ้านมา
อือฮึ
จำหน่ายยาบ้าให้กับสายลับ
นานหรือยังคดีนี้
นานละนานละไป
ประมาณ
หลายปีละหลายปี
หลายปีแล้วอ่ะ
จำหน่ายยาบ้าให้กับสายลับก็ปรากฏว่าตำรวจก็มีการทำแผนที่ทำแผนที่แล้วก็มีรูปภาพประกอบ
ครับ ครับ
แล้วเบิกความยืนยันว่าเนี่ยสายลับอ่ะไปซุ่มดูอยู่ที่กอกล้วย
อืม
กอต้นกล้วยเธออยู่เยื้องๆหน้าบ้าน
อืมอืม ครับ
ไปทางซ้ายมือแต่ปรากฏว่าไอ้คดีนั้นน่ะเราไปดูสถานที่เกิดเหตุ
ครับ อืม
มันไม่มีอะไรเลยเลยเป็นที่นาแล้วก็พอหน้าแล้งก็มีแต่ทางข้าว
<laughs> อืม ครับ
แห้งๆอยู่พอถามก็จริงๆก็ใครเป็นคนถ่ายภาพมา
อืม
ต่างคนไม่มีใครเป็นคนถ่ายภาพมาเลยมาจากไหนไม่รู้ภาพเนี้ย
อ่าเป็นภาพตอนไหนครับภาพตอนที่มีการซื้อขายกันหรือภาพ
ภาพประกอบว่าเขาไปซุ่มอยู่ตรงไหน
อ๋อภาพสถานที่ว่าผมไปซุ่มอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอ่าครับ
แต่ปรากฏว่าไม่มี
อืม
ไม่มีต้นกล้วยไม่มี
ไปดูที่เกิดเหตุมาไม่ตรงเลย
ไม่มีเลย
อ่า
พอถามก็ไม่มีใครตอบรับว่าเป็นคนถ่ายภาพอันนี้มา
อืม ครับ
สรุปแล้วศาลก็เลยยกฟ้อง <laughs> ฟังไม่ได้
อ๋อพนักงานสอบสวนหรือตำรวจในยุคนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการทำงานก็อาจจะไม่ได้รัดกุมมากเท่ากับสมัยนี้ที่อาจจะมีมาตรฐานสูงขึ้นมาตำรวจชุดจับกุมอ่ะไม่รู้ไปเอาภาพที่ไหนมาแล้วก็มาบอกว่าที่นี่คือสถานที่ที่เขาไปซุ่มอยู่นะแต่เราก็ไปตรวจดูแล้วมันไม่มีรูปตรงนั้นอ้าวแล้วเราเราได้ไปถ่ายรูปตรงนั้นมาประกอบการนำสืบไหม
ก็ถ่ายก็ถ่ายดิ
อ๋อ
<laughs> มันที่โล่ง
เราไปถ่ายมาดูแล้วมันไม่มีนะไอ้รูปที่ตำรวจอ้างว่าไปยืนซุ่มอยู่ตรงนั้นสรุปศาลก็ยกฟ้องไปคดีนั้นต่อมาคดีที่สาม
ๆอ่า อ่า ต่อมานะจะเล่าถึงคดีแพ่ง
คดีแพ่งบ้างนะ
คดีแพ่งเหตุเกิดที่ศรีราชาคือข้อเท็จจริงอ่ะคือนางกอเนี่ย
อือฮึ
กู้เงินจำเลย
ครับ
กู้เงินจำเลยเพื่อให้ลูกไปทำงานที่ต่างประเทศ
ครับ
สมัยนั้นน่าจะไปซาอุหรือที่ไหนไม่รู้ละอันนี้ไอ้ลูกชายไปแล้วก็หายเงียบไปเลย
อ่า
อ่ากอนี่ก็ไม่มีตังค์ไปจ่ายคืนเขา
ไม่มีเงินจะคืนครับ
อ่ามันดีคืนดีไอ้จำเลยก็เลยไปเอาหนังสือมอบอำนาจเปล่าเนี่ยนะ
อ่า
ที่
จับให้เซ็น
ไม่จับเขาเซ็นไว้ให้ตอนกู้ไง
อ๋ออ๋อ
ตอนกู้ก็เอาโฉนดไป
อ๋
เอาสำเนาทะเบียนบ้านไป
อ่า
แล้วหนังสือมอบอำนาจเปล่าที่ที่เซ็นที่ชื่อไว้ร้อย
อ่า อ๋อพอไม่ใช้หนี้ปุ๊บก็จัดการ
ไปโอนเป็นของตัวเองเลย
โอนที่ดินเรียบร้อยเอาโฉนดตัวจริงให้เขาไปด้วย
อ้าวไม่ก็ไม่ให้เงินเลย
ก็เรียบร้อย ตอนนั้นตอนนั้นหนี้เยอะไหมครับ
นี่ประมาณสามสี่หมื่นบาทเท่านั้น
สามสี่หมื่นกว่าโอนที่ดินเรียบร้อยที่ดินอยู่ศรีชาเนี่ยนะ
ทำไงได้ไม่มีตังค์ลูกก็จะไปเมืองนอก
อือฮึ ครับ
เรื่องก็มาถึงเรา
อืม
โดยบังเอิญ
ตอน นานหรือยังนานหรือยังเคสนี้
ปีนี้ก็นานแล้วเรื่องนี้ก็นานแล้วหลายสิบปีแล้ว
หลายสิบปีแล้วอ่ะเรื่องก็มาถึงเราบังเอิญบังเอิญเพราะอะไรครับ
ฮะ บังเอิญก็ไปเที่ยวกัน
อืม
กับผู้ใหญ่คนหนึ่งก็ไปเที่ยวกันก็มีคนรู้จักแถวๆนั้นไปก็ไปนั่งคุยนั่งดื่มกัน
ครับ ครับ อืมอืม
พอพวกนั้นเขารู้ว่าเราเป็นทนายความมันก็มีคนมาปรึกษา
อืมอืมอืม
ตัวโจทย์เนี่ยก็มาร้องห่มร้องไห้ปรึกษาว่า
อื ม
จะทำยังไงดีถูกโกงที่ดินไปหมดแล้ว
อืม อืมอืม
ที่ประมาณสองงานกว่า
อืมอืม
สอบข้อเท็จจริง
อืม
แล้วก็แสวงหาพยานหลักฐานทั้งที่ทำงานที่ดินไปอายัดที่ดินแล้วตอนหลังก็มาฟ้องขอให้เพิกถอน
อ๋อเริ่มเริ่มจากการไปอายัดที่ดินที่สำนักงานที่ดินก่อน อ่าแล้วก็มาฟ้องเพิกถอนนิติกรรมอ้างเหตุว่า
มันไม่มีอำนาจทำนิติกรรมแทนเราอะนะเพราะว่าโดยระบุไว้ว่าไอ้หนังสือมอบอำนาจเนี่ยตอนที่ตอนที่มอบให้ก็เซ็นเปล่าคนเดียวลายมือชื่อใครเป็นพยานแล้วก็เป็นเรื่อง
ครับครับ อืม เซ็นเปล่าไว้ ยังไม่ได้กรอกเนื้อหาด้วย
อ่าใช่เพียงแต่ว่าเอาไว้เป็นหลักประกันเงินกู้เท่านั้นเองไม่ได้ขายจากนั้นก็สู้กันในคดีอนาถา
อืม ครับครับ ขออนาถา
ขออนาถา
อ๋อเรียกว่ายื่นฟ้องก็ไม่มีการค่าธรรมเนียมศาลแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้คำว่าขอดำเนินคดีอย่างคุณอนาถา
อ่าฮะ อืม
ทุกวันนี้เขาเปลี่ยนเป็นการขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลแต่ก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกัน
ก็ ก็สืบพยานไป
อืม
ก็ปรากฏว่าเราก็เขียนในคำฟ้องไว้ชัดว่าตอนที่เรามอบหนังสือมอบหน้าเปล่าไว้เนี่ยยังไม่มีใครลงชื่อเป็นพยานปรากฏว่าศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง
อ๋อ
อ่ายกฟ้องเพราะว่า
อ๋อ
เชื่อเป็นลายมือชื่อของจำเลยของโจทก์จริงให้ไปเซ็นว่าอ้าว
อ่า อืมอืม
อ้าว อุทธรณ์
อืม
ศาลอุทธรณ์ก็ยกฟ้องอีก
ยกฟ้องอีก
อ้างว่าโจทก์ไม่นำไอ้ผู้ที่ลงลายมือชื่อเป็นพยานเนี่ยมาเบิกความต่อศาล
มาเสิร์ฟ อืมมันจะมาเบิกให้เราไหมล่ะ
เราเราเราก็ข้อฎีกา
อืม
ฎีกาว่าเราเนี่ยฟ้องไปเนี่ยระบุชัดเจนว่าตอนที่เรามอบหนังสือมอบอำนาจไปเนี่ยมันยังไม่มีใคร
อืม
ลงลายมือชื่อเป็นพยาน
อืม
ในหนังสือมอบอำนาจนะ
ครับ
มันมีเหตุผลต่างๆประกอบ
อืม
ว่ามันเป็นการมอบหลักฐานไว้เป็นประกันเงินกู้เท่านั้นไม่ใช่ซื้อขาย
ครับ อืม
ก็สรุปแล้วมาชนะศาลฎีกา
พอจำได้ไหมตอนนั้นศาลฎีกาให้ผลไว้ว่ายังไง
ก็เหตุผลตามฟ้องเราแหละ
อืม
แล้วก็กลับเป็นว่าจำเลยไม่นำเออ
ใช่ไหม
พยานเนี่ยมามาเบิกความ
จะ กลับกันว่าเพราะจริงๆคือเราก็บรรยายไปฟ้องไว้อยู่แล้วว่าเออไอ้สองคนเนี้ยที่ลงชื่อเป็นพยานเนี่ยมันมีสองคนเนาะพยาน
กลับกันไป คนเดียวคนเดียว
อ้าวพยานมีคนเดียวแต่ก่อนไอ้คนเนี้ยที่ลงชื่อเป็นพยานเนี่ยมัน
ไม่รู้เป็นใครเราเราไม่ใช่ครับ
ไม่รู้เป็นใครใช่เพราะฉะนั้น ก็เป็นหน้าที่ของฝั่งเขาใช่ไหม
อ่า
เออฝั่งเขาไม่เอามาก็
นะศาลฎีกาว่าอ่าอ่าวินิจฉัยกลับกับศาลอุทธรณ์
โอ้
ศาลอุทธรณ์บอกโจทก์ไม่เอามา
อืม
ยกฟ้องศาลฎีกาบอกจำเลยไม่เอามาก็กา
เป็นคดีที่ประทับใจนะเพราะว่าแพ้มาสองศาลนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
เพิกถอน อ่า
ก็ได้ที่ดินกลับมา
สองไร่นิด
ใช้เวลาดำเนินคดีนานไหมคดีนี้
ๆหลาย
สามศาลเนี่ยเป็นสิบปีถึงแม้แต่ก่อน
ก็หลาย หลายหลายปีอยู่นะ
หลายปีอยู่
หลายปีอยู่แต่น่าจะยังไม่ถึงสิบปีอะ
อืม ยังไม่ถึงสิบปีก็เป็นอีกเรื่องที่จบลงด้วยดีก็แสดงว่าคดีนี้ค่าทนายก็ไม่ค่อยได้เหมือนเดิมเพราะว่าค่าธรรมเนียมศาลยังไม่ค่อยมีให้ศาลเลย
ก็มาได้แล้วตอนนั้นก็ขายที่
อ๋อมาได้ตอนนี้เขาขายที่อ๋อไม่ไม่ได้โดนเบี้ยวนะ
<laughs> อ่าคนนี้ไม่เบี้ยว
ก็จบไปสามเรื่องวันนี้เตรียมไว้กี่เรื่องเนี่ย
เอาเอาเรื่องมีมุกแปลกๆขำๆขำๆอะไรเนี่ย
อ่าได้ครับเรื่องที่สี่
คดีอาญา
อือฮึ
ข้อหายักยอกนะ
ครับ
ก็มีจำเลยเนี่ยนำมันสำปะหลังคือมันเส้น
ครับ
ตากแห้งไปขายให้กับโรงรับซื้อ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ผู้สั่งจ่ายเช็คเนี่ยเป็นคนจีน
อืม อือฮึอือฮึ
แกก็เขียนเป็นภาษาจีนมาหมดเลยแล้วก็ในช่องตัวเลขเนี่ย
อืม
เขียนเป็นเลขอาราบิกเนี่ยก็คือ เลขหนึ่ง
อืม
คือจริงๆมันสั่งจ่ายหมื่นหนึ่งแต่นี่ว่าบางคนเขียนเลขเจ็ดนะมันมีแต้มข้างบนและแต้มตรงกลาง เลขเจ็ดอะ
อ่า อ่านึกออกอยู่อืม
แล้วปรากฏว่ามองแล้วเนี่ยมันพอดีเลยไอ้ขีดสองขีดเนี่ยขีดตรงหัวก็เป็นหัวเลขเจ็ดขีดตรงกลางก็เหมือนไอ้เลขเจ็ดที่บางคนนิยมเขียนนะนะ
อืม อืม อืมอืมจำเลยเอามันสำหลังมาหลังไปขาย
แล้วก็ได้เงินมา
ไอ้คนคนซื้อเนี่ยก็ออกเช็คมา
อ่า
ออกเช็คมาเขียนว่าหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นแต่เป็นภาษาจีน
อ่าเป็นภาษาจีน
อ่าแล้วตัวเลขก็มองเป็นเลขเจ็ด
อ่าตัวเลขเหมือนกับเลขเจ็ด
อ่าหรือบังเอิญที่ธนาคาร
อ่า อืม
อย่างเงี้ยวันนั้นเนี่ยสมุดบัญชีที่เขียนและอ่านภาษาจีนได้
ไม่อยู่
ก็ไปเที่ยวเมืองจีน
อ๋อ
ก็ปรากฏว่าพนักงานที่เหลือ
อืม
ก็ปรึกษากันแล้วมันเจ็ดหมื่นนี่ว่า
เจ็ดหมื่นแน่เลย
ก็จ่ายไปเจ็ดหมื่น
จำเลยก็ได้ไปเจ็ดหมื่น
อะไรก็รับไปเจ็ดเจ็ดหมื่น
อ่า
อ่า หรือมาตรวจเช็คทีหลังเลย
อืม
เออมันหมื่นเดียว
อืมอืม
ผลอ่านออกว่าหมื่นเดียว
อืม
เจ็ดหมื่นก็เลยต้องฟ้องเราก็เป็นคนฟ้องให้เขา
อ๋อเราเป็นทนายธนาคารตอนนั้นอ่า
อ่าก็หาชักยอกนะ
อืม
มันก็สู้นะว่ามันรับไปหมื่นเดียวหมื่นเดียวแต่นี่ว่า
อ๋อ
มันลืมดูไอ้ด้านหลังเช็คเวลาเบิกเงินอ่ะ
อืม
เขามีตาปั๊มจำนวนเงินเจ็ดหมื่น
อืม
แล้วลงลายมือชื่อคนรับ
อืม
อ่าอยู่กรอบสีเหลือง
อืม
มาตายตรงนี้
เป็นภาษาไทยเป็นตัวเขียนเลยไหมเจ็ดหมื่นบาทถ้วน
เขียนเลยเขียนเลย
อืมอืม
เขียนเป็นตัวเลขกันแหละแล้วมันก็เซ็นชื่อ
ว่าได้รับไปเจ็ดหมื่นบาทถ้วน
ก็สู้กันศาลฎีกาก่อนที่ศาลชั้นต้นจะอ่านคำพิพากษาศาลฎีกามันก็หาเงินมาจ่าย
เดี๋ยวก่อนนะก่อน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 ที่จะเป็นศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์เนี่ยผลเป็นยังไงก่อนที่จะไปศาลฎีกาชั้นต้นเป็นยังไง
มันมันก็ตัดสินจำคุกหมดอ่ะ
อ่าชั้นต้นอุทธรณ์เนี่ยจำคุกหมดก่อนจะฟังคำพิพากษาศาลฎีกาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
อืมอืม คือมันอันนี้มันประสบอุบัติเหตุ
ฮะ
มันไปประสบอุบัติเหตุ
อ่
ได้รับบาดเจ็บนะตอนหลังก่อนที่จะอ่านคำพิพากษาฎีกามันก็กลัว
อืม
ว่าคดีจะจะยืน
จะยืน
เขามีคนแนะนำก็เลยไปหาเงินมาอีกหกหมื่นมาคืนให้แบงค์เขา
มาคืนให้แบงก์อ่า
อ่าก็จบกันไป
ก็จบกันไปตัวเลข <laughs> ตัวเลขที่ผิดพลาดโอเคมีอีกไหมครับวันนี้
อ่าตัวแรก อามือคดีนี้เราฟัง
อ่าคดีสุดท้ายของวันนี้นะครับ
นะครับ สำคัญนะ
ครับผม
เป็นคดีไอ้ที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
อือฮึ
ก็ไปว่าความเรื่องซื้อขายที่ดินแทนพี่วัฒนาจำแจ้งเขา
อือฮึ อ่า
ก็ปรากฏว่ามีพยานฝ่ายโจทก์คือฝ่ายเราเนี่ย
อือฮึ
คนหนึ่งผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้ว
อือฮึ
เขาบอกเขามีคาถาดีเดี๋ยวถึงวันพวกมันขึ้นมาเบิกความ
อืม
ผมจะไล่คาถาให้มันพูดไม่ออก
<laughs>
มาเอ้ย มันก็ดีเถอะ
อืม
ถ้าอย่างนี้ทำได้มาเป็นที่ปรึกษาให้ผมได้มั้ย
อืม <laughs>
<laughs> ก็ปรากฏว่าพอถึงวันสืบพยานจำเลย
อืม
เอาพยานมาพูดเบิกความแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
<laughs> เออ
<laughs> ขำดี
อ่า
แต่คดีนั้นเราก็ชนะเพราะเป็นเรื่อง
อืม
มีสัญญากันอยู่
อืม อืมอืม
เอาแค่นี้เนาะ
ครับผมงั้นก็วันนี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะได้รับประโยชน์ประสบการณ์จากทนายรุ่นใหญ่ของชลบุรีนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็ผู้สนใจทุกคนนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อมากนะครับที่ให้เวลามาสัมภาษณ์นะครับ วันนี้ในคลิปนี้เสียงอาจจะมีเสียงแอมเบียนเสียงบรรยากาศนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตก <laughs> อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ